ลองเผาด้วยไฟดูนะครับว่ามันติดไฟหรือเปล่า มีเขม่าเล็กน้อยนะครับ ก็น่าจะเป็นสารพวกโพลิเมอร์ที่เขาบอกไว้นะครับ ตอนนี้แรงดันนะครับอยู่ประมาณ 195 มั้งประมาณนี้ครับเกือบ200สวัสดีครับทุกคนพบกับผมจ่าย HobbyBike ครับวันนี้นะครับผมก็ได้รับ พัสดุมา 1 ชิ้นนะครับ โดยที่สินค้าที่เขาส่งมาให้เราทดสอบวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสินค้าแบรนด์ Topbooster นะครับ เป็นสารเคลือบวาล์วเขาบอกว่าใช้ทำความสะอาดหัวฉีดนะครับ เคลือบบ่าวาล์วแล้วก็เพิ่มกำลังอัดให้เครื่องยนต์นะครับ เนื่องจากว่ารถเราที่ใช้งานมายาวนานนะครับ ก็อาจจะเกิดการรั่วซึมของบ่าวาล์วนะครับทำให้กำลังอัดเนี่ยลดลง ซึ่งสินค้าตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามันสามารถช่วยลดการรั่วของบ่าวาล์วได้นะครับ ตัวนี้จะไปเคลือบบ่าวาล์วทำให้มันมีกำลังอัดเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้ประสิทธิภาพของรถดีขึ้น เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะครับว่ามันสามารถทำอย่างนั้นได้จริงหรือเปล่านะครับ โดยที่สินค้าตัวนี้นะครับเขาบอกว่าสามารถใช้ผสมในถังน้ำมันนะครับ มีปริมาณเขียนไว้อยู่ว่าขวดนึงเนี่ยใช้กับน้ำมัน 30-40 ลิตรนะครับ ก็คือในส่วนของรถยนต์ แต่ถ้าเกิดเรามาใช้กับมอเตอร์ไซค์เนี่ยถังประมาณ 3 ลิตรกว่าๆนะครับ ก็อาจจะใช้ปริมาณลดหลั่นกันไปนะครับ ก็คือใช้ไม่เยอะ ก็เดี๋ยวเรามาทำการวัดกำลังอัดของรถ wave125 คันนี้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นรถผมอีกคันหนึ่งนะครับที่ ใช้มานานแล้วแหละ ตอนนี้หน้าไมล์ก็น่าจะประมาณเป็นแสนโลแล้วนะครับ ก็คือเครื่องเนี่ยไม่เคยทำอะไรเลย ก็เดี๋ยวเรามาทำการวัดกำลังอัดเจ้ารถคันนี้ดูนะครับ ว่ามันมีกำลังอัดอยู่เท่าไหร่นะครับนะตอนนี้ก่อนที่เราจะเติมตัว Topbooster ไปเนี่ย นะครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดกำลังอัดกันครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่วัดกำลังอัดมานะครับ ตอนนี้อยู่ที่ราวๆ 175 ปอนด์ ก็เดี๋ยวเราจะทำการเติม Topbooster ตัวนี้ดูนะครับ ก่อนอื่นเรามาอ่านคู่มือก่อนดีกว่า ว่าเขาแนะนำอะไรเราบ้างนะครับ อันนี้เขาให้คู่มือมาด้วย เจ้า Topbooster เนี่ยมันเป็นสารประกอบที่เป็นโพลิเมอร์นะครับ สังเคราะห์ใช้หลักการ thermal spray นะครับ เข้าไปในเครื่องยนต์ทำให้พอมันเกิดความร้อนในเครื่องยนต์เนี่ยบริเวณที่มันไหลผ่านนะครับใช้น้ำมันเชื้อเพลิงผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงไปเนี่ยไหลผ่านชิ้นส่วนนั้นนะครับ มันก็จะมีการอุดรอยรั่วต่างๆนะครับของบ่าวาล์วที่อาจจะมีการสึกหรอจากการใช้งานนะครับ ก็ตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็นการเคลือบแล้วก็สเปรย์ด้วยความร้อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเติมดูดีกว่า ครับก็เดี๋ยวเราจะทำการเติม Topbooster ลงในรถนะครับ โดยที่ใช้ปริมาณ เดี๋ยวเราจะใช้ปริมาณสัก 30 ml นะครับ เพื่อผสมกับน้ำมันเต็มถังนะ ในรถเนี่ยมีน้ำมันอยู่ประมาณ 3 ลิตรกว่าๆนะครับ โดยที่ทางผู้ผลิตนะครับเขาบอกว่าให้เราใช้น้ำมันจนหมดถังเนี่ยแล้วค่อยมาวัดอีกทีว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ เนื่องจากว่า ตัวสารเนี่ยเขาจะต้องใช้ระยะเวลาในการไปทำงานไปการเคลือบตัวบ่าวาล์วนะครับก่อนที่เราจะเติม Topbooster ลงในรถนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันก่อนนะครับว่าเจ้าตัว Topbooster เนี่ยมันติดไฟไหมนะครับมันเป็นสารอะไรก็เดี๋ยวเราลองมาเผากันดูสักหน่อยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างอันนี้เติมใส่ฝาเครื่องดื่มนะครับเอาหกไปละ ลองเผาด้วยไฟดูนะครับว่ามันติดไฟหรือเปล่า อันนี้ก็ติดไฟนะครับ มีการติดไฟ มีเขม่าเล็กน้อยนะครับก็น่าจะเป็นสารพวกโพลิเมอร์ที่เขาบอกไว้นะครับ เท่ากับว่าเจ้าตัวนี้ ติดไฟด้วยนะครับก็เวลาเติมก็ระวังนิดนึง ตอนนี้ Topbooster เราก็ เกลี้ยง หมดเกลี้ยงแล้วนะครับก็ไม่มี พวกตะกอนอะไรไม่มีเหลือนะ เนี่ยแห้งหมดเลยขึ้นลุ้งนะ เดี๋ยวเราทำการตวงนะครับประมาณ30 ml นะครับเพื่อใช้กับรถคันนี้อันนี้ผมเติมน้ำมันไว้เต็มถังแล้ว โอเคครับอันนี้เราก็ใช้ปริมาณนะครับ30 ml นะครับต่อน้ำมันประมาณ 3-4 ลิตรนะครับเดี๋ยวผมจะเอาน้ำมันเบนซินนะครับลองผสมดูก่อนนะครับว่าดูการผสมของมันว่ามันเข้ากันไหมนะครับก่อนที่จะเอาไปเติมลงรถจริงๆ นะครับก็จะเห็นว่ามันสามารถเข้ากับน้ำมันได้ทันทีนะครับ ไม่มีการตกตะกอน นะครับแค่เขย่าเล็กน้อยนี่ก็ เข้ากันแล้วครับ ไม่ต้องคนอะไรมากนะครับนี่ตัวนี้เราเติม Topbooster ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้นะครับเติมลงในถังอีกรอบนึง นี่ครับตอนนี้เราก็มีน้ำมันอยู่เต็มถังอยู่นะครับอันนี้เราก็เติมเข้าไปเลย โอเค ตอนนี้รถคันนี้นะครับผมก็เติม Topbooster ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้มาดูหน้าไมล์ก่อนตอนนี้หน้าไมล์ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 28,396 นะครับก็เดี๋ยวสักประมาณ 200-300 โลอ่ะเดี๋ยวเราใช้สักอาทิตย์หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าเป็นยังไง ครับหลังจากที่เราได้ใช้รถคันนี้นะครับมาเป็นเวลาประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับตอนนี้หน้าไมล์เนี่ยตัวเลขขยับขึ้นมาประมาณ300กว่าโลนะครับผมทำการเติมตัว Topbooster เนี่ยไปประมาณ3ถัง นี่นะครับก็ใช้ไปพอสมควรเลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าหลังจากที่ใช้งาน Topbooster แล้วเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับของกำลังอัดเครื่องยนต์ที่เขาบอกไว้ว่าตัวคุณสมบัติของ Topbooster เนี่ยสามารถเคลือบบ่าวาล์วทำให้ตัวบ่ากับตัววาล์วนะครับมีการซีลที่สนิทมากขึ้นหลังจากการใช้งานเดี๋ยวเรามาวัดกำลังอัดดูนะครับว่ามันจะมีความแตกต่างยังไงบ้างกับตอนแรกที่เราทดสอบไว้นะครับซึ่งตอนก่อนเติมเนี่ยเรามีแรงดันอยู่ที่175ปอนด์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้จะมีเท่าไหร่ ครับก็เดี๋ยวเราจะทำการวัดกำลังอัด เจ้ารถคันนี้ดูนะครับว่าจะได้แตกต่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ มาเรามาลองดู คันนี้สตาร์ทเท้านะครับ โอเคน่าจะ ขึ้นสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวเกจวัดนะว่าขึ้นเท่าไหร่ ตอนนี้แรงดันนะครับอยู่ประมาณ195มั้งประมาณนี้ครับเกือบ200ก็ถือว่าขึ้นเยอะพอสมควรนะครับจากตอนแรกเนี่ยเราอยู่175ปอนด์ แต่พอทำการใช้ตัว Topbooster เนี่ยประมาณ3ถัง พอมาวัดกำลังอัดเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเพิ่ม แล้วก็การขับขี่นะครับก็จะทำให้ มีการกระชับแล้วก็ขับขี่รู้สึกว่าเครื่องมันฟิตขึ้นประมาณนี้นะครับสำหรับรถที่อายุการใช้งาน ที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยน่าจะเห็นผล ระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดรถใหม่ๆเนี่ยผมมองว่าอาจจะยังไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัว วัสดุบ่าวาล์วอะไรเนี่ยมันยังไม่มีการสึกหรอไอ้ตัวนี้เหมาะสำหรับรถที่มีอายุการใช้งานที่ผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับถึงจะเห็นผลระดับหนึ่งถ้าเกิดใครสนใจตัว Topbooster นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Lazada นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมติดตาม HobbyBike ทั้ง YouTube และ Facebook วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ